สำหรับเธอคนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห เรื่องราวของหัวใจไม่ต้องบอกหรอกค่ะ หลายคนจับตามองนะคะสำหรับนางเอกเบอร์ต้นอย่างเบลล่าราณีแคมเปนกับหนุ่มโปรไฟล์สุดหรูก็คือหนุ่มวิลชวิณเจียรวนนท์ค่ะ เป็นทายาทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ายังไม่ได้มีการ confirm นะคะ แค่หลายๆคนจิ้นกันเอาไว้ก่อนว่าเอ๊ะเห็นเขาอยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่สองคนยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้แต่อย่างใด ล่าสุดเพจ Facebook เจ๊มอยร้อยแปดก็เอิ่มพาชาวเน็ตซูมภาพซูมภาพเบลล่าอีกแล้ว หลังจากที่เธอควงแขนคุณแม่ไปทริปนิวยอร์ก โดยมีการระบุข้อความผ่านทางเพจค่ะ บอกว่าเมื่อแม่นายไปเที่ยวพักผ่อนที่นิวยอร์กกูรีบซูมแว่นแม่นายกับคุณแม่ทันที ท่านคะแม่นายลัดคิวหนูปะคะ แฮชแท็ก อี พี เมียหมื่นล้าน อื้อหือ พี่หมื่นล้านเลยนะคะ แต่ว่างานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับนักก็นักสืบโซเชียลเนี่ย พากันโฟกัสไปที่ภาพถ่ายซูมแล้วซูมอีกอยากรู้เหลือเกินเบลล่าเนี่ยไอ้ภาพที่เอามาเสิร์ฟไอ้ปริศนาที่สะท้อนบนเลนเนี่ยคนที่อยู่บนเลนแว่นตากันแดดคือใคร หลายคนเนี่ยซูมดูเพราะอยากจะรู้กันชัดๆนะคะว่าเอ๊ะจะใช่หนุ่มที่คนพิเศษที่เรารู้กันหรือเปล่า หรือที่เราอยากจะให้เป็นหรือเปล่า ถึงแม้จะไม่มีการ confirm อย่างทางการนะคะ แต่เงาสะท้อนบนเลนแว่นตาของเบลล่าเนี่ยหลายคนก็อยากจะรู้เหลือเกินซูมแล้วซูมอีกคุณผู้ชมใครเห็นบ้างคะโมเมนต์นี้เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่เห็นแบบว่าชัดๆ หรือว่าอาจจะเป็นเงาสะท้อนใครหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าโมเมนต์นี้เนี่ยก็สามารถเติมเต็มความจิ้นความฟินของแฟนๆได้ดีสุดๆไปเลยละค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ